สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยใครๆก็รู้นะครับผม โอเคทุกคนอันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนนะครับผมก็ทุกคนก็เงินเดือนออกแล้วแหละ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนแบบฮึบไปอีกสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้เหมือนจะมีโปรเติมปองนะ เติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับสำหรับใครที่สายเติมประจำอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เติมวันนี้ก็ได้อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาโปรคุณก็เติมใหม่อยู่แล้ว <laughs> ถูกไหมเออแต่ถ้าสำหรับใครที่แบบว่าประหยัดประหยัดงบน้อยแบบว่าอยากจะเติมแค่ Valor Pass เนี่ยผมคิดว่าควรจะเติมพรุ่งนี้จะดีที่สุดนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมว่าช่อง Gor Or For ต้องรีวิวเดือดเดือดแน่นอนนะโอเคแล้วก็ก่อนอื่นขอขอบคุณลูกค้าหลายๆคนนะผมแบบไปอ่านแชทลูกค้าหลายๆคนก็บอกว่าเออพี่แบบผมแบบติดตามมาจาก YouTube ครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนแรกผมก็เติมร้านอื่นครับแล้วก็เปลี่ยนมาเติมร้านพี่แบบอยากสนับสนุนอะไรเงี้ยบางทีแบบร้านที่เขาเติมเติมอยู่มันถูกกว่าแต่ว่าแบบเขาก็ยอมเปลี่ยนมาเพื่อรับบริการที่รวดเร็วทันใจนะครับผมเนี่ยก็ขอบคุณในทุกๆกรณีที่ใช้บริการร้าน Gor Or For ด้วยนะครับก็ยินดีจะอยู่แล้วจะเจ็บให้ดูทุกกิจกรรมนะ ถ้าว่างวงเล็บถ้าว่างนิดนึงโอเควันนี้มากับกิจกรรมเรียกว่ากิจกรรม combo ซึ่งผมไม่ได้รีวิวกิจกรรมแบบนี้มานานมากโอเคกิจกรรม combo เนี่ยคือมันจะอย่างนี้ทุกคนมันจะ set token ไว้ชุดหนึ่งใช่ไหมแล้วมันจะเข้ากิจกรรมเรียงแล้วแต่นะมันเรียงอะไรก่อนหลังหนึ่งคือ อ่าร้านค้าพเนจรโปรลีกไอไอร้านค้าพเนจรเนี่ยหนึ่งนะครับผมสองคือมันจะมีพวกกล่องแจ็คพอตนึกออกไหมเออกล่องแจ็คพอตอีกหนึ่งคือโอกาสได้โทเค็นหรือว่าได้แบบแจ็คพอตตัวใหญ่เลยซึ่ง ผมเคยได้ประมาณ หนึ่งถึงสองครั้งได้ประมาณสองครั้งเลยในชีวิตนะครับผมแล้วก็ได้ใน ไอ ดี ที่แบบว่ามีเกือบครบแล้วอะนึกออกไหม ก็ล็อก rate มากๆสำหรับตัวกล่องแจ็คพอต สามคือมันจะมาในรูปวงแหวนไม่ว่าจะคัมภีร์แดงคัมภีร์เขียวอะไรก็ว่าไปสี่คือมันจะเป็นกล่องเก้าคูปองแบบการันตีโทเค็นอะไรประมาณนี้มาวันนี้เรามาในกิจกรรมแรกของมันก่อนนั่นคือร้านค้าพเนจรโปรลีกนะ โอ้โหก็คืออย่างนี้คือถ้าคนแบบเล่นกิจกรรมอยู่แล้วก็จะคุ้นอันนี้คือเหมือนกับว่าเขาก็จะบอกว่าทุกๆการเล่นเนี่ยยังไงคุณ confirm แน่นอนว่าได้รับ skin แต่ถ้าว่าแต่ถ้าว่าถ้าคุณได้ซ้ำเราจะให้เป็นเหรียญโปรลีกห้าอันแทนนะ โอเคแล้วก็ผมก็ไปคิดราคามาเรียบร้อยแล้วไอตัวเหมาวงของสิบสองช่องเนี่ยมันแพงมากๆเลยทุกคนคือ สองพันหกร้อยสามสิบแปด อ่ะสำหรับใครที่จะเหมานะก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคิดให้คือตัว Ras เนี่ยผมตีไปแบบ ถูกๆหน่อยประมาณแปดเก้าเก้าที่มันขายถูกๆสุดนะแปดเก้าเก้าส่วนพวกเอ่ออะไรที่มันเป็น limited เขียวหรือว่าตัว heroic เนี่ยผมตีไว้ห้าสิบนะไอ้ครึ่งแถวบนน่ะห้าตัวบนน่ะ สองร้อยห้าสิบถูกไหม แล้วส่วนมันมีมาจ้าอีก โอเค ก็เป็น สามร้อย นะ สำหรับตัว limited เขียวกับ heroic คือ สามร้อย คูปองโดยประมาณ อันนี้คือถ้าคุณต้อง คุณต้องไม่มีทั้งหมดนะ แล้วตัวนาคอสครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ ไอตัวแบบ เอฟ เอ็ม วี พี อ่ะ เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อีก ห้า ตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ห้า ตัวก็พันหนึ่งกลมๆ พันสามร้อย บวกกับ แปดร้อยเก้าสิบ คือใครที่จะเหมาวงนะ ผมไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงให้เหมาวง เพราะว่าราคาที่รออ่ะ มันถูกกว่าราคาที่ได้อะ แต่ก็ถ้าคุณไม่มีเลยก็อยากเหมาก็เหมา แต่ว่าผมไม่แนะนำ โอเค แล้ว แล้วพี่ พี่แนะนำสุ่มแค่ไหน ผมแนะนำว่า ไอ ดี ที่จะคุ้มสำหรับกิจกรรมนี้นะ คือ ไอ ดี ที่แบบไม่ ไม่ค่อยมี skin อันนี้ก็จะคุ้มประมาณหนึ่ง แต่สำหรับใครที่อยากเก็บโทเค็นไว้เล่นกิจกรรมนะครับ ผมแนะนำว่าสุ่มประมาณ อ่า สี่ถึงห้า ครั้งจะเป็นจุดพอดีนะครับผม เพราะว่า สี่ ครั้งเนี่ยคุณจะได้โทเค็นมา ยี่สิบ ถูกไหม สมมติว่าคุณแบบสาย สายเก็บกิจกรรม ยี่สิบ เนี่ย แต่คุณเสียไปรวมคือ หนึ่งร้อยหกสิบหก คูปอง อ่า ก็ยังไม่ถึง เก้า ไง ถูกไหม ตามที่ผมบอกมันก็ประมาณแปด แปด กว่าๆ แต่ถ้าคุณแบบสุ่มอีกครั้งหนึ่งก็คือ ห้า ครั้งเนี่ย รวมทั้งหมดคูปองที่ใช้มันคือ สองร้อยสี่สิบห้า ก็ตรงเป๊ะเลยนะ กับตัวจะได้มา ยี่สิบห้า โทเค็นใช่ไหม พอหารมา เอาเกินว่ะ เออ ผมแนะนำว่าสุ่มถึงสี่ ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะสุ่มแค่นั้นเหมือนกันนะ โอเค ไปกันเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูไอตัวเหรียญโทเค็นที่ใช้แลกนะครับผม ไปก่อน ห้า ครั้งนะ อย่าไปซีเรียส แต่ว่าอยากได้ อุ๊ย อันนี้ผมก็ ถ้าผมได้ใน ไอ ดี มันมี ไอ ดี หนึ่งของผมอะที่ยังขาดอยู่อะเนี่ยเห็นป่ะ มันค่อนข้างล็อก rate เป็น limited เขียวขึ้นมาก่อนนะ โอ้โห สี่ตัวไม่มี ไม่มี เอ พี แอล แหลมมาเลยนะ โอ้โห มีคริกซี่ตัวหนึ่ง จะซ้ำหรือเปล่า ลุ้นกันนะครับผม เข้าใจว่า เข้าใจว่ายังไงไม่รู้นะ อ่ะไปขอ ขอตัวดูตัวทีเด็ดก่อน ซ้ำไม่ซ้ำ มับเรียบร้อย ถ้างั้นน่าจะแทบจะซ้ำหมด ลุ้นกันไปครับผม อเลสเตอร์ อันนี้คือ ไอ ดี น้องผมก็ ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะ ไอ้ นี่คือโชคชะตา ห้าสิบ ห้าสิบคูปอง อ่ะ ฮึบ ซ้ำนะครับผม ซีเนเทรีย เรียบร้อย แต่ผมว่าคีร่านี้ไม่มี เพราะว่าคีร่านี้เหมือนมันเคยมาวนครั้งเดียวเลย คือตัวตอนที่แบบ collab กับชื่ออะไรนะ
นี่ของขวัญ
โยบอยทีเจ อ่ะ โยบอยทีเจ เป็นแพนด้าน่ะ คีร่าเป็น skin แจกนะ โอเค อ่ะ ก็ได้มาสอง skin บวก สิบห้า โทเค็น คราวนี้เราไปดู skin ในรอบนี้ครับ ว่ามันมีอะไรให้แลกบ้างในสำหรับ combo นี้ โอ้โห กรอบวิบวับ อันนี้คือ Cinetic Thing เนี่ย คือเป็นกรอบ Valor Pass ล่วงหน้านะครับผม แล้วกรอบ เอ่อ Apollo เนี่ย มันก็ชอบมาขายในแบบ ห้าเก้าเก้า อ่ะ แล้วแบบ bundle มาสอง skin อ่ะ skin ที่มันเป็นอเลนกับตัวอิลูเมีย เออ สีทองอ่ะ อันเนี้ยมันจะชอบบางทีมันจะมีแบบ bundle กรอบนี้มาด้วยอีโมจิอะไรเงี้ย ก็ผมว่าเฉยๆ แต่กรอบเฟอร์บอลนะ เออ นี่ใช่กรอบ ผมไม่แน่ใจว่ากรอบอะไร เออ ไอกรอบกระต่ายอ่ะ อันเนี้ยก็สวย ค่อนข้างสวย ผมว่ากรอบรอบนี้คือมีที่หายากนิดนึงนะ คือกรอบตัวนี้สวยด้วยนะครับผม โอเค แล้วมาไล่ดูโทเค็นครับ อืม ตัว S-Stream เนี่ยคือ ร้อยสามสิบ แต่ทำไมมูลาดร้อยแล้วทำไมไอริร้อยสามสิบ งงไหม แปลกๆไหมกาลีน่า แล้วก็ตัวพวก skin อาร์ พี แอล นะ เจ็ดสิบ นะครับผม แล้วก็ตัวมวยเนี่ยผมไปส่องมาแล้วว่า สองร้อย นะ ก็มันแพงไปนิดนึงอ่ะ ถ้าสมมุติว่าโทเค็นละเก้าใช่ไหม เก้าเจ็ด หกสิบสาม ตกราคาแบบ หกร้อยสามสิบ เลยอ่ะ สำหรับตัวพวกนี้ เกินไปนิดนึงนะ เออ โอเค อุ๊ย รอบนี้มันมี skin แบบดีๆมาให้นิดนึง คือตัว End Game นะ มันไม่ค่อยเข้ามาในวงแหวนเหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแบบ คือผมเข้าใจนะว่ามันจะมีกิจกรรมวงแหวนอ่ะ ผม ผมยังขาดเยอะมากๆอ่ะ สำหรับไอตัว ไอ ดี ที่ผมถือครองอยู่พวก End Game เนี่ย เข้าใจว่ายังไม่มี แล้วก็บาง ไอ ดี เนี่ย มวยยังไม่มี เดี๋ยวผมจะซัดเลย เพราะว่าคัมภีร์แดงผมเหลือเยอะมากนะ สำหรับ ไอ ดี พวกนั้น โอเค อ่ะ วันนี้ก็หมดนะครับ สำหรับกิจกรรมที่ช่องกอฟอก็คือสุ่มประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง ห้า ครั้งเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำนะ จะเริ่มขาดทุนสุ่มประมาณ สี่ ครั้งนะ เออ แล้วก็สำหรับสายเอาโทเค็นนะ หรือว่า หรือว่าข้ามไปก่อนก็ได้ แต่ว่าคุณอย่าเพิ่งรีบเอา day one วันนี้ วัน วันหลังๆมันจะมี ต้อง มันต้องมีประหยัดกว่านี้นะ นึกออกไหม แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีโปรเติมปองนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมโนบาระนะ เออ ก็เดี๋ยวรอ รอรีวิวที่ช่องนี้นะครับผม ซึ่งเวลาลงไม่แน่ใจเลย แต่ว่าจะพยายามทำให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าจะเติมเกมก็คิดถึงร้านกอฟอได้เติมได้สองช่องทางครับ คือทางแชทเริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทครับ แล้วก็ฝากใส่บันทึกช่วยจำว่าเติมเกมกอฟอครับ ส่วนทางเว็บไซต์หลังจากคุณใส่ Open ไอ ดี โอนเงินเรียบร้อยครับ คูปองจะกระแทกเข้าไปปังเข้าไปครับ ใน ไอ ดี คุณหลังจาก ห้า นาทีครับผม หลังจากโอนเงินนะ ไม่เกินบางที หนึ่ง นาที สอง นาทีได้แล้วนะ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันงา ไปดูรอยเซอร์มาเลยติดนิดนึง